ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเรณูนคร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นางอักษร คำถา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเรณูนคร ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นางอักษร คำถา อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเรณูนคร สำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม อายุราชการ เก้า ปี สาม เดือน ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ สถานศึกษาบริหารจัดการหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตร กศน.พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการจัดการแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนรู้ที่สนองความต้องการ ความสนใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคลในด้านต่างๆ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดการวัดผลและประเมินผล จัดทำหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติในการวัดและประเมินผล เพื่อให้บุคคลที่เกี่ยวข้อง ถือปฏิบัติร่วมกัน และเป็นมาตรฐานเดียวกัน จากผลการดำเนินงาน ก่อให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ สถานศึกษาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ สี่ ปี แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการเบิกจ่ายงบประมาณ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการใช้เงินตามแผน ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษาอย่างคุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการควบคุม กำกับ ติดตาม การรายงานผล ประเมินผล ทันตามกำหนดเวลา และสามารถตรวจสอบได้ ดำเนินการกำชับ ติดตาม และตรวจสอบงานพัสดุ ให้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล สถานศึกษาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร ศึกษาวิเคราะห์ความต้องการ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยยึดถือภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นฐาน ส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเองให้เป็นมืออาชีพ จัดทำมาตรฐานภาระงานสำหรับบุคลากร บุคลากรรับการประเมินผลการปฏิบัติงานตามภาระงาน มีการควบคุม กำกับ ตรวจสอบ แนะนำให้ความช่วยเหลือในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาดำเนินการจัดทำแผนงานบริหารทั่วไป จัดกิจกรรม ห้า ส โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้มีความสะอาดเรียบร้อย สวยงาม มีคำสั่งแต่งตั้งเวรยาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอ มีการจัดระบบงานเอกสาร และจัดหมวดหมู่ การเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบ สามารถค้นหาและตรวจสอบได้ และตามมาตรฐานการประกันคุณภาพสถานศึกษา มีการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ การบริหารจัดการ ปรับปรุงระบบงานธุรการ มีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร ทำให้เกิดความรักและเอาใจใส่ในงาน จึงได้งานที่มีคุณภาพมาตรฐาน เกิดประโยชน์ต่อผู้รับบริการ และกำชับให้ดำเนินการตามมาตรการ ป้องกันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด องค์ประกอบที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานกศน สถานศึกษากำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การศึกษาชาติ ยี่สิบ ปี แผนปฏิบัติการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานสำนักงานกศน โดยใช้มาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นเป้าหมายสูงสุดในการบริหารจัดการ มีการดำเนินการตามแผนครบทุกกิจกรรม และทันตามเวลาที่กำหนดในแผน มีการติดตามประเมินผล การดำเนินงานเปรียบเทียบกับเป้าหมาย ตามแผนอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามและประเมินไปใช้ในการตัดสินใจปรับปรุงแผนและพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินการตามแผนครบทุกกิจกรรม และทันตามเวลาที่กำหนดในแผน มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน เปรียบเทียบกับเป้าหมายตามแผนอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามและประเมินไปใช้ในการตัดสินใจ ปรับปรุงแผนและพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานของสถานศึกษา จนเป็นที่ยอมรับผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเรณูนคร ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทั้งการบริหารงานวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป โดยได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เพื่อประโยชน์แก่ผู้เรียนและสถานศึกษาอย่างสูงสุด